สวัสดีครับ กลับมาเจอกันอีกแล้วนะครับ วันนี้นะครับมีลูกค้าจากนะครับ บ้านหนองแคนใหญ่นะครับตำบลบุงคานะครับอำเภอเลิงนกทาจังหวัดยโสธรนะครับ ได้เข้ามาซื้อเครื่องยันม่านะครับ ที เอฟ หนึ่งร้อยหกสิบ อาร์ นะครับ ตัวใหม่นะครับ ตอนนี้จะเป็นเครื่องผลิตที่อินโดนีเซียนะครับ <coughs> ครับยันมาหนึ่งร้อยหกสิบเป็นรุ่นมือหมุนนะครับ จะไม่มีไฟหน้านะครับ รุ่นนี้ ครับ สินค้ามีรับประกันจากโรงงานนะครับสองปีนะครับ นี่ก็ เติมน้ำมันเครื่องอะไรเสร็จเรียบร้อยแล้วนะครับ เติมน้ำมันดีเซล บี เจ็ด เสร็จแล้วนะครับ เติมน้ำในหม้อน้ำเสร็จแล้วนะครับ เดี๋ยวก็จะลอง เครื่องให้ลูกค้าได้ฟังเสียงนะครับ ดูรอบๆก่อนนะครับ เครื่องใหญ่มากนะครับ ลองเครื่องให้ลูกค้านะครับ <coughs> ป้าจับมันให้เราเครื่องเลย
เอาเบอร์เอาเบอร์สั่นแล้วนี่ เจ็บเบอร์สั่นก็เลย สั่น ไม่สั่นเบิดเบิดเบิดสั่นก็สั่นเลย เสียง ตำรวจ
ใช้เชือกดึงได้บ่ เรามาชมเสียงกันเลยนะครับ <coughs> ก็อะไร อัตราเร่งสุดยอดนะครับ
ไปเข้าไป
ราคาเครื่องก็จะอยู่ที่หกหมื่นเก้าพันบาทนะครับ
ว่า ถอดได้แล้วใส่ไปแล้วเลย
ถ้าลูกค้าท่านใดสนใจนะครับ ติดต่อได้ที่เบอร์โทรนะครับ ศูนย์ แปด หนึ่ง หนึ่ง สอง ศูนย์ หก เก้า ห้า ห้า นะครับ และอีกเบอร์โทรหนึ่งนะครับ ศูนย์
แจก
แปด หก เก้า หก สอง หก หนึ่ง หก หนึ่ง นะครับ ขอบคุณครับ